สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำนิวเคลียร์แบบน้ำไม่อันตราย แต่มันเป็นน้ำมะนาวแต่ชื่อแบบนั้นนะ
กิน
โอเคครับไหนมี
โอเค แนะนำวัสดุ
วัสดุมีอะไรบ้างครับ
มะนาวน้ำมะนาว
อ่ะน้ำมัน
น้ำร้อน
น้ำร้อน เกลือ
เกลือ
แล้วก็อะไรลูก
แล้วก็น้ำตาล
โอเค
โอเค
อันนี้เป็นอัตราส่วนกินกี่คน
อัตราส่วนกิน
คน
1คนครับ
หนึ่งคน
แต่ในสูตรกิน 4คนเลย
ห ยิบให้ดูซิสูตรให้ปู่ค่ะ
ไหนดูสูตรที่ครับ ไหนครับ
ดูที่กลับหัวกลับหางใกล้ๆหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่คือสูตรน้ำมะนาวนิวเคลียร์นะครับและนี่หลานจะทำนะครับ
อันนี้กินได้
อันนี้กินได้4คน
นี่ อันนี้กิน4คน แต่ที่จะทดลองทำอันนี้กี่คนครับ
1คน
1คนครับ อ้าว เริ่มเลยครับ ขั้นตอนแรกทำไงครับ
ใส่น้ำอะไรก่อน
ใส่น้ำร้อน
น้ำมะนาว
นะ
นะตอนแรกนะครับ เราจะต้องใส่
น้ำ มะนาวก่อน
เทเลยปึ๊บเลย
น้ำมะนาวก่อนนะครับ จวบเข้าไปนะครับ
เทหมดเลยลูก
จวบ
เทหมดเลยค่ะ
โอเค
น้ำมะนาวนะครับ อันนี้บีบมาแล้วนะครับ
เทหมด
เพราะว่าหลานไม่มีแรงบีบนะครับล่าต่อไป
เกลืออ่ะหยิบด้วยหยิบด้วยเอาเกลือเอาช้อนเขี่ย
ตามด้วย
ช้อนเขี่ยเลยลูก
เกลือ
เกลือนะครับ
1/4ช้อนชา
ตามด้วยเกลือลงไป
น้ำมะนาวเท่าไหร่นะคะ
อุ้ย
น้ำมะนาวกี่
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะครับ
กรัมคะ ใช้ช้อนที่ลูกเอาน้ำตาลมา
ต่อไป ใส่น้ำตาลหรือเปล่าครับ ยังไงครับ
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลครับ
ยกมาสิคะเงย
ยกไปเทเลยดีกว่าไหมครับ สะดวกไหมครับ
ยกมาเขี่ยเลยลูก เอาทั้งหมดเลยค่ะน้ำตาลทั้งหมดเลยค่ะ
อยากทำเองนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ทำผลงานนี้ส่งครูด้วยนะครับ
เขี่ยด้วยลูกเขี่ยลงไป
ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับปื๊บลงไป
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวหก
ไม่ต้องหมดนะ
ไม่ต้องหมดนะครับ
น้ำร้อน
แล้วก็น้ำร้อนนะครับ ตามลงไปนะครับ
จริงๆในสูตรคนละแบบ
โอเค
แต
ชว่ บ
เอาคนเลยเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งนะคะ
แล้วก็ละคนนะครับ
คนให้ละลายลูก
คงให้ละลาย
<coughs> นี่ครับ ตั้งอกตั้งใจทำมากแล้วนะครับผู้หลานนะครับ
เพื่อครอบ
ชื่อ เพื่อ
เพื่ออร่อย
อร่อยเพื่อสุขภาพนะครับนี่
สุกกับ
เป็นน้ำมะนาวนะครับประคนแล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ วับวับวับ
ควับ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 
ละลายยังครับ เอาน้ำร้อนใส่อีกหน่อยไหม
ได้อะ
ใส่ลงไปเลย อ๋อเข้าไป
ให้มันละลายเร็วๆ
ใส่เป็นเทียนหน่อยนะครับแต่ตอนนี้นะครับ จริงๆสูตรต้องใส่หมดนะครับตอนนี้หลานเขาบอกว่ากลัวนะครับนี่
ไม่ได้บอกว่ากลัวนะ
เราใส่น้ำร้อนนี่ไปเพื่อทำไมนะครับ เพื่อน้ำตาลทรายกับมะนาวทำไมนะครับ
เข้ากัน
ให้มันเข้ากันละลายได้ง่ายขึ้นนะครับเป็นอัตราส่วนผสมนะครับถ้าเรากินน้ำมะนาวเพียวๆอย่างเดียวนี่
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะมันทำไม
เปรี้ยวมาก
จะเปรี้ยวนะครับ
อันนี้จะหวานนิดหนึ่งนะ
หวานนิดนึง
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
เปรี้ยวหวานหวานนะอันนี้เสร็จยังครับนี่ อันนี้เสร็จยังครับ
อย่าง
ยังเติมน้ำลงไปอีกหน่อยหนึ่งหรือเปล่ายังไงนะครับตอนนี้นะครับสูตรนี้
จืด
เนี่ยมา
พอแล้ว
แล้วครับตอนนี้
พอใส่100 ml ทำไมมันเยอะจังน้
รวมน้ำมะนาวด้วย
โอเค ลองชิมที่ไหนคนคงลองชิมที่
ำร้อน
เป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยเปรี้ยวหรือหวานยังไงก็เดี๋ยวลองตักให้ย่าชิมหน่อย
ไหนย่าชิมบ้างนะ ไหนย่าชิมดิ
นี่น้ำมะนาวนะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะ
น้ำมะนาวย่าลองชิมสิครับย่า
เดี๋ยวปล่อยมือค่ะ
เป็นไงครับย่าครับไงครับรสชาติ
อืม
โอ้โห อันนี้เราจะกินแบบว่ามันอย่างนี้เลยหรือว่าเราจะใส่น้ำแข็งดีนะครับ
อย่าไปเช็ดสิ
ใส่น้ำแข็ง
เทเลยค่ะ
นะครับอาจจะก้อนหนึ่งพอไหมจะล้นหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนี้เทใส่นี่ค่ะ
อ๋อ น้ำแทนี่เลย
มันจะร้อนนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะมันโดนน้ำแข็งแล้วก็โอเค
ปึ๊บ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 พอดีแก้วเลยนะครับท่านผู้
โห
เกลือพอดี
ชมครับ โอ้โห
ตอนนี้ลองเอาช้อนคนๆหน่อยให้มันเย็น
นี่ทาสูตรนี่ทำขายได้เลยไหมครับนี่
ทำไข่เจ๊ป๊อป
ทำขายได้เลยนะครับสูตรน้ำมะนาวนิวเคลียร์นะครับของหลานนะครับ
ๆลองดูดสิเย็น
เอาไหนดูดสิครับ จูบอร่อยไหมครับ
ๆอย่างนี้
อร่อยนะครับแบ่งกันดูดกันนะครับตอนนี้ไหนมีอะไรฝากท่านผู้ชมหน่อยครับ
ขอให้ท่านผู้ชม
ช่วย
มีความสุขด้วยนะ แล้วช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันใหม่ด้วยนะครับ
ช่วย วันนี้
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้เราไปก่อนเนาะ
บ๊ายบาย
แล้ววันหน้าเรามาทำอะไรอย่างนี้อย่างนี้อีกนะครับกิจกรรมของหลานในครอบครัวนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย